สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้พามากิน แกงหน่อไม้ใส่ กระดูกหมูนะครับ แล้วก็
<laughs>
หอยจุ๊บนะครับ หอยจุ๊บนะครับผมแล้วก็ เนื้อแดดเดียว แล้วก็ปลาดุกย่างนะครับ มาเลยครับมากินด้วยกันนะครับผม มาเลยมาเลย
สวัสดีอีกรอบจ้า พี่น้อง กินข้าวด้วยกันเด้อจ้า แกงหน่อไม้จ้า <laughs> ใส่ซี่โครงหมูเนาะจ้ะเนาะ
ใส่บัวน้ำเนาะพี่น้อง
แซ่บๆใส่บวบอ่อนน้ำจ้ะ นี่ถั่วพู
นี่ผักแกมครับ
ถั่วพูผักแก้ม
ตัวผู้
แม่มือ
ขออนุญาตใส่มือนะครับนะ มีเสียบ
สวัสดีจ้าแล้วยังสวัส
สวัสดีจ้า
ดีจ้าป้าลุง
แม่ แล้ว
น้อยจูบน้อยจ้ะเนาะ
ก็มีหอยจุ๊บเนาะหอยจุ๊บ ไม่ได้ทำน้ำพริกนะครับจิ้มหอย ว่างเว้นจากการหาเห็ดเดี๋ยวมา แกงหน่อไม้ สู้พี่น้องกินนะครับเด้อ หน่อไม้ แซ่บๆ
อันคนหน่อยกับแกงหน่อไม้นี่จะมากมาก นั่งสิมักเป็นพิเศษเลยแหละจ้ะ แกงหน่อไม้นี่เผ็ดปานใดก็กินได้ เงือดแท้เงือดว่า เงือดหลาย
แซ่บปะคะ
มือหน่อยๆนั่นย้วมน้ำอยู่ เบิ่งเอามือออกติล่ะ
แซ่บครับแซ่บ
หอน
อร่อยไหมลูก อร่อยจ้า ว่า ช่วงที่หาเห็ดค่ะก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับเนาะ บ่ได้มีเวลาถ่ายช่วง แกงหน่อไม้หรือว่ากินข้าวกินน้ำเนาะ มีแต่ไปก็ไป <laughs>
ไปหาอย่างเดียว
แกงหน่อไม้ถือว่าเป็น เมนูโปรดของคนบ้านดอยแล้วครับ กินยังไงก็บ่เบื่อ แกงเสมอกินเสมอแซ่บเสมอนะครับ นี่คือแน่หน่อไม้ไร่ครับ เอามาทุบ ทั้งนอเลยครับทุบทั้งนอเลยว่าได้ฝานนะทุบทั้งนอแล้วก็มาต้มน้ำทิ้งไว้ไม่ได้เทน้ำทิ้งนะ
กินแม่หอย
แล้วก็แกง นะครับ นี่ก็แกงใส่ กระดูกหมูอ่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็
นั่งลง
ใส่บวบ อร่อยดีครับผม เสียดายจะบ่มีเห็ดนางฟ้ามาใส่เนาะ เห็ดขอนอ่อนไหมขอนขาวไหมหน่อย ตัวนั้นสิเพิ่มความหวานให้
แกงใส่บวบ โอ้โหนะ โอ้ยหลายผักสมุนกินแกงหน่อไม้
ผักเมกครับ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกง คือใส่ คนหน่อยก็ได้ย้อนหลับกันนะ
เอาดีแท้ๆเลยเพิ่นนี่ บ่ให้กินก็บ่ได้ครับให้ ต้องยอมให้กินแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะเพราะว่า เว้าถึงเรื่อง อันนี้ความเชื่อเนาะเพิ่นว่าไปเมืองหมอทางใดเพิ่นก็ว่า เป็นคนเฒ่ามาเกิดนำหมายถึงว่าแม่เฒ่าที่เพิ่นผู้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะครับเนาะ
เนื้อก็มีนี่ ยังบ่กินพี่น้องเนื้อหมูแดดเดียวอย่าง
เพิ่นมาเกิดนำบาดนี้
<laughs> กระจะสู่บ่ได้มา
ของมากเพิ่นคือแกงหน่อไม้ เพิ่นสิมักแห้งแกงหน่อไม้ ครับอันนี้ก็ ใหญ่มากประมาณ2 ขวบขวบกว่า2 ขวบเธอก็หยิบกินเองเธอ
เอาอันนี้
ครับ ที่แรกกันดูดให้อยู่นะมาปีนี้บ่ให้ดูดเลย
นั่งลงนั่งลง
นะครับ
นั่งลงนั่งลง
หอยจูบครับพี่น้อง มันมีน้ำจิ้มจิ้มแกงหน่อไม้ <laughs> บ่ได้น้ำจิ้มเนาะครับนะ แกงหน่อไม้ไร่ใส่กระดูกหมูนะครับ
ซี่โครงหมูจ้ะ ไม่ใช่กระดูกหมู
เพราะว่า กินทุกวันก็บ่เบื่อนะครับเนาะ แกงหน่อไม้นะ นะครับ
มาได้แกงห้าหึง แกงหน่อไม้ไร่
พ่อแม่ เนี่ยเดี๋ยวก็ว่าไม่ค่อยจะกินครับ แต่มีก้อนแกงน้ำใหม่ก็ส่วนแห้งแล้ว กินเขา เมืองบรรยากาศนะครับต้นกล้วยต้นอันนี้นะครับนะ บ้านป่าเมืองเนาะเมืองดง บ่เลิศรู้นะครับเด้อ
ยังมาได้สิ้นกับกล่อง
นะครับ
ยังเขินกล่องเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ยังเป็นสีเขินยังไงวะ <laughs> ขนาดทายมาต้องมาโดนบางนานเนี่ยยังเป็นสีเขินกล่องอยู่ <laughs> เบิ่งเจ้าของมันเป็นแนวใดบุ <laughs> อายพี่น้องมาพี่น้องเบิ่ง
เรื่องนี้ก็ บางคนบ่ค่อยตกปานใดเนาะครับเนาะ เฮ็ดก็เริ่มจะบ่หลายปานใดละ ก็สิบ่ได้บ่ค่อยได้มีคลิปเฮ็ดให้มึงแล้วล่ะครับ เพราะว่า หนึ่งฝนบ่มี ถ้ามีโอกาสก็สิไปหาเลาะ
เอาข้าวใส่ด้วยค่ะ
ทุ่งนาทุ่งหยังเนาะครับเนาะไปหาถ่าย
ใส่ข้าวด้วยค่ะ
ทุ่งนาทุ่งนี่ บรรยากาศแถวทุ่งนาเนาะมาให้ดูให้เพื่อนๆ FC ได้ดูเนาะครับเนาะ
เด็ดผักหมึกหลายๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยเป็นแหละ
แบบลงเลย
มักผัก เม็ก ม่วนคำใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
เพราะว่า มีเพื่อนๆ บอกว่าพี่ชลทำไมพี่ชลคนบ้านดอยทำไมไม่ไป หาหน่อไม้ถ่ายหน่อไม้มาให้ดูหน่อยสัก ถ่ายสัก ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีเขาว่านะครับนะเพราะว่า บางคนอยากดูคลิปหน่อไม้ คลิปไม่ใช่คลิปเอาแต่ตอนหานะ คือทำคลิปยาวไปเลยแล้วก็ บรรยากาศในการหาหน่อไม้นะว่าลำบากหรือสบายขนาดไหนเพราะว่าผมไปหาหน่อไม้ส่วนมากจะเป็นแต่หน่อไม้หนามเนาะ ต้องมุดเข้าไปแล้วก็ลำบากหน่อไม้หนามก็จะเกาะจะเกี่ยวตามเนื้อตามตัวนะครับเนาะ นะครับเนาะ ก็ ตอนนี้ก็กิน ไปได้เสร็จจะอิ่มแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณเท่าที่เขามาชมมานี่บางทีภาพกับบ่ชัดเนาะครับเนาะ ภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า มันอยู่ใกล้กล้องผมอยู่ใกล้กล้องแล้วทีนี้มัน ปรับอัตโนมัตินะครับเนาะก็ ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะการกินอาหารแบบบ้านๆเนาะกินข้าวกับแกงหน่อไม้ครับผมแล้วก็มีหอยจุ๊บ มีเนื้อแดดเดียวย่างนะครับ แล้วก็ ปลาดุกย่างนะครับเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ทุกท่านที่คอมเมนต์มานะครับก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจนะครับเนาะ ถ้าอะไร
ไม่สุภาพก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่การใส่มือแบบบ่สุภาพเนาะจ้ะเนาะ
ไม่ดี
แต่ คนแบบว่า ผู้ที่ บ่มักบ่ชอบเนาะจ้ะเนาะการใส่มือใส่หยังกะ ติเตือนกันเข้ามาได้เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ให้กำลังใจเข้ามาได้จ้ะ อันใดที่ มันบ่ดีก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขใหม่นะจ๊ะเนาะ <laughs> เพราะว่าทางนี้ก็บ่ค่อยมีประสบการณ์นะจ๊ะ
นะครับ อาจารย์นี่ก็จะขอลงคลิปนะครับเนาะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม แล้วเข้ามาให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คนบ้านดอยนี่นะครับเด้อคนบ้านดอยก็จะได้ พยายามหาคลิปต่อๆไปมาลงให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้ รับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีเร็วๆสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแน่นะ
โอเคลูก
สวัสดีจ้าปลาดุ้งเนี่ยสวัสดีจ้าสวยๆ
สวัสดีอะไรเร็ว
มาสวัสดีจ้าก่อน
ว้าย